สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ พร้อมกล้อง 360 กับรถกระบะ Revo นะคะ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว RAM 4 ROM 64 นะคะ แล้วก็จะมีแอป 360 ให้แบบนี้ค่ะ สามารถดูได้รอบคันรถนะคะ หน้าหลังซ้ายขวากดดูได้หมดนะคะ สามารถเลือกมุมกล้องได้ค่ะ หรือดูเป็นแบบ 3D ได้นะคะ หมุนได้รอบๆรถแบบนี้เลยค่ะ พอเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพจะตัดเป็นกล้องถอยให้อัตโนมัตินะคะ ฝั่งซ้ายจะแสดงเป็น 360 ฝั่งขวาจะแสดงเป็นภาพกล้องถอยให้ค่ะ วิทยุเดิมของรถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะสามารถล็อกคลื่นวิทยุได้นะคะ
มี มองว่าจะเป็นประโยชน์
ให้กดค้าง กดกลับจะเป็นการปิดวิทยุค่ะ YouTube นะคะ ตอนนี้ลูกค้าต้องลงทะเบียน Gmail ของลูกค้าเข้าใช้งาน แล้วก็อัปเดตผ่าน Play Store นะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ ตัว Google Map เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เข้ามาที่หน้าแอปได้นะคะ FWIP TV ค่ะ ช่องฟรีทีวี 3579 นะคะ ให้กดทดลองใช้งานฟรีนะคะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการรับชมค่ะ กดทดลองฟรีค่ะ แล้วก็เลือกช่อง ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ
มีเลือดออกจมูกด้วย เรียกรถพยาบาลดีไหมเนี่ย
เลือกช่องเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยค่ะ
In May, but he pointed out the leaders.
สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ LINE แอดค่ะ @carcamkorea นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0924465664 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ